เดี๋ยว พามาดูว่าไอ้ศัตรูพืชของเขาเนี่ยคือเจ้าแมลงปีกแข็งต่างๆนะครับกัดกินใบ แบบนี้นะครับ ถ้าอันที่ไม่กินเนี่ยใบก็จะสวยฟูแบบนี้นะครับ ดูฝรั่งที่มันอร่อยดูตรงใบนะครับใบจะฟูๆสวยๆใบจะเป็นลักษณะเนี้ยมันจะมีรสชาติที่แตกต่างนะครับ นี่ สีของใบเขานะครับแต่ตัวพืชก็มีแมลงปีกแข็งนะครับ ถ้าต้นเขาแข็งแรง มีธาตุอาหารครบอย่างเงี้ยนะครับเวลาโดนกินใบอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เสียหายนะครับอันนี้แตกยอดใหม่ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับแตกออกมาเขาก็จะมีดอกอย่างนี้นะครับ มีดอกนี้ เราเวลาเขาบานมานะเดี๋ยวนะ เวลาเขาบานมาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ดอกเป็นสีนี้ อ่ะรีวิวดอกเลยนะครับนี่ใบฟูนะครับใบฟูใหญ่ไม่รีบแคระแกนนะครับ เนี่ยเวลาบานมาเกสรข้างในก็จะเป็นเส้นสีชมพูแบบนี้นะครับเนี่ย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับใบเขาจะ สวยดอกเขาก็จะสวยนะครับเนี่ย แล้วเขาติดลูกมา บางต้นเนี่ยมันจะมี3ลูกนะครับเนี่ย บางต้นจะมี3ลูกแต่ กิ่งเนี้ย สำหรับฝรั่งพันธุ์แดงอยุธยาเนี่ยกิ่งเนี้ยถ้ามันสมบูรณ์จริงเราเอาไว้2ลูกก็ได้นะครับ แต่ทางที่ดีก็เอาไว้ลูกเดียวเลือกลูกที่สวยที่สุด อย่างนี้นะครับ นี่ ใบจะรีบๆแบบนี้ เมื่อกี้นี้ใบฟูนะครับต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เมื่อวานนี้ก็เลือกที่จะเด็ดลูกทิ้ง นะครับปลูกต้นไม้ก็มีปัญหาบ้างนะมีปัญหาบ้างนะครับแล้วแต่คนดูแลแล้วกันแล้วก็แล้วแต่สภาพอากาศนะครับสถานที่ในการปลูกนะครับ ก็ส่วนมากถ้ามันแตกออก เนี่ยตัดไปประมาณ2อาทิตย์นะครับ อาทิตย์เดียวอาทิตย์กว่าๆด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าเขาแตกออกมาอย่างเงี้ยนะครับนะเป็น2กิ่งอย่างเงี้ยมันจะมีใบแก่เขาอยู่ก็เด็ดออกก็ได้นะครับนะ เพื่อที่ เขาจะเอาอาหารเนี่ย ไปเลี้ยงเนี่ยเด็ดตรงเนี้ยเด็ดตรง ทางแยกมันเนี่ยครับ ใบแก่มัน เขาจะเอาอาหารไปเลี้ยงไอ้กิ่งพวกนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากตัดกิ่งนะครับ มันยาวออกมา มันจะยาวออกมาประมาณนี้เนี่ย ศอกหนึ่งนะครับ หรือจะนับก็ได้1 2 3 4 4คู่ใบ5คู่ใบ เนี่ย5คู่ใบปั๊บ ก็เด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดเพื่อให้เขาแตกอีก แตกเป็นทรงพุ่มนะครับ เนี่ยเด็ดแค่ยอดแค่นี้ นะครับ เขาก็จะแตกออกมา พอกิ่งนี้แก่เขาก็จะแตกยอดออกมาอีกนะครับ พยายามคัดใบเก่าๆทิ้งนะครับ เวลาว่างๆ นะครับทำไปเพลินๆไปอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมก็ ตัด นะครับตัด แต่งกิ่งนะครับเพื่อจะให้ต้นมันสั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้วิธีการรักษาก็ทั่วไปเลยนะครับ <laughs> ทั่วไปเลยแต่ว่ามันทำผลง่ายข้อดี คือเขามีผลเรื่อยๆนะครับขอให้เราตัดแต่งกิ่ง การตัดแต่งกิ่งบ่อยๆก็คือเราก็ต้องบำรุงด้วยใช่ไหมมันถึงจะมีกิ่งออกมาให้เราตัดแต่ง นะครับมีน้ำพอดีนะครับ ที่บ้านผมเนี่ยมันน้ำมันไม่ค่อยเยอะนะครับ น้ำไม่ค่อยเยอะก็เลย ประหยัดน้ำหน่อยอันที่จริงก็ให้น้ำมันฟูๆเลยนะครับ ไปกระทบใบด้วยเลยนะครับ มันก็จะสวยนะครับ ทรงต้นก็ประมาณนี้นะครับ มีความสวยงาม นะครับ รสชาติก็ อร่อยนะครับถือว่าอร่อยนะถือว่าอร่อยไม่เลวร้ายนะครับ นี่เลย ก็เอามารีวิวนะครับให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ